พระพรหมเสนาบดีกรรมการมหาเถรสมาคม พร้อมคณะลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงาน โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้าของจังหวัดลพบุรีค่ะ พระพรหมเสนาบดี กรรมการมหาเถรสมาคม ที่ปรึกษาคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้าส่วนกลาง พร้อมด้วยนายนิวัฒน์รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี และหัวหน้าส่วนราชการ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงาน โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้าของจังหวัดลพบุรี ที่วัดซาก ตำบลถนนใหญ่ อำเภอเมืองลพบุรี พร้อมจัดพิธีมอบโล่เกียรติคุณ หมู่บ้านรักษาศีลห้าหนกลาง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้แก่นายนิวัฒน์รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นผู้ส่งเสริมกิจกรรมการรักษาศีลห้า และเยี่ยมชมกิจกรรมในหมู่บ้านต้นแบบ โดยชมการทำดินสอพอง ณ กลุ่มผลิตภัณฑ์ดินสอพอง และชมการทำไข่เค็มดินสอพอง ณ ร้านศรีสกุลสำหรับการดำเนินงานโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า โดยจังหวัดลพบุรี ร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัด สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด และองค์กรภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน โดยมีกิจกรรมและโครงการต่างๆ เช่น โครงการผู้ว่าพาแต่งไทย หิ้วปิ่นโตทำบุญเกื้อกูลพระพุทธศาสนา รักษาสิ่งแวดล้อมเป็นต้นค่ะ